อ่าสวัสดีครับวันนี้ตลอดเที่ยวทั่วไทยอยู่ที่ อ่า อำเภอปราณบุรีจังหวัดประจวบคีรีขันธ์นะครับ ตรงนี้ผมอยู่จุดเช็คอินของอำเภอปราณบุรีนะครับตรง ถนนเลียบชายหาดนะครับ ครับ จุดนี้คือต้นปาล์มสามต้นนะครับ อ่าซึ่งอยู่ตรงหน้าโรงแรมปัตตเวียรีสอร์ทแอนด์สปานะครับตรงนี้ ครับก็ถือว่าเป็นจุดเช็คอินจุดหนึ่งของ อ่าปากน้ำปราณนะครับครับ วันนี้ก็จะพาทุกท่านไปชม วัวลานของท่านประธานเปียนะครับ ซึ่งอยู่อำเภอปราณบุรีนี่แหละครับ สวัสดีครับท่านผู้ชมครับวันนี้ตลอดเที่ยวทั่วไทยอยู่ที่ ปากน้ำปราณนะครับคือตำบลปากน้ำปราณอำเภอ ปราณบุรีจังหวัดประจวบคีรีขันธ์นะครับ
ครับ
วันนี้ผมอยู่กับ อยู่ที่บ้านของประธานเปียกนะครับปากน้ำปราณนะครับสวัสดีครับประธานเปียกครับ
ครับครับสวัสดีครับ
ก่อนอื่นต้องต้องขอขอบคุณประธานเปียกมากๆนะครับที่ ให้โอกาสทางช่องตลอดเที่ยวทั่วไทยมาทำการถ่ายทำ วิดีโอเกี่ยวกับวัวลานนะครับซึ่งก็ทราบว่าท่านก็ มีประวัติการเล่นวัวลาน
ครับ
ก็เลยติดต่อเข้ามาแล้วก็ ท่านก็กรุณาให้มาสัมภาษณ์ที่บ้านนะครับ ให้มาชมวัวลานนะครับ ในเบื้องต้นเนี่ยคงจะต้องคุยกันเรื่อง ประวัติความเป็นมาของของท่านว่าท่านมาเล่นวัวลานตั้งแต่เมื่อไหร่ ตั้งเริ่มตั้งแต่อายุเท่าไหร่ มีวัวลานกี่ตัวอะไรประมาณนี้นะครับ
ครับ
อยากให้ท่านเล่าให้ท่านผู้ชมได้ได้ได้ฟังนิดหนึ่งนะครับ
ครับผมเริ่มเล่นวัวลานตั้งแต่ปีสองแปด
สองแปด
ตอนนั้นมีมีวัวตัวเดียวครับ
ตัวเดียว
ครับแล้วก็อยู่มา พอประมาณปี ประมาณสามศูนย์นะ
สามศูนย์
ผมก็เริ่มตั้งพวงเลย
อืม
สองคนกับพวกที่ชื่อ สังเวียนไสน้อย
อ๋อสังเวียนอยู่อยู่ที่ไหนครับตอนนี้
อยู่บ้านใหม่ครับ
อยู่บ้านใหม่อ๋อ
ครับเดี๋ยวนี้เขาเลิกไปแล้ว
อ๋อตอนนี้อายุท่านเท่าไหร่สังเวียนสังเวียน
หกสิบเศษๆเลยครับ
โอ้สิบเจ็ดอ๋อก็ก็คือไม่ไม่อยากเล่นแล้วตอนนี้
ครับ ครับเขาเลิกไปหลายปีแล้ว
อ๋อเลิกไปหลายปีแล้ว
ครับ
อืม
ผมก็ตั้งพวงมาเล่นวัวซื้อวัวตัวนั้นไม่แพง ตั้งแต่สามหมื่นสามหมื่นห้าสี่หมื่นยันแสนเนี่ย
อืมสมัยปีสามศูนย์ใช่ไหม
ซื้อ ครับ
ราคาแสนก็มีเหรอครับปีสามศูนย์เนี่ย
นี่
เป็นเป็นวัวอะไรที่ว่าเป็นแพง
ผมผม เป็นวัวใหญ่ครับวัวใหญ่
วัวใหญ่เป็นเป็นเป็นวัวนอกหรือเป็นวัวรองเนี่ย
วัวนอกครับ
วัวนอกนะ
ผมซื้อมาตัว
อ๋อ
แล้วก็โดยมากมัน
แล้ว
มีตัวเดียวที่ผมซื้อราคาแสนมาอยู่เขา เขาวิ่งดีแต่พอมาอยู่กับผมไม่ค่อยดีผมก็ซื้อวัวแค่ราคาสามหมื่นสามหมื่นห้าสี่หมื่น
แล้วไอ้วัวตัวราคาแสนเนี่ย ซื้อซื้อมาจากไหนครับ
ซื้อมาจากปากท่อ
อ๋อปากข้อ
ครับ
อ๋อเป็นเจ้านั้นก็เป็นเป็นเหล่าวัวลานหรือว่าเราไปเห็นที่สนาม
ไปเห็นไปเห็นที่บ้านเขาอะ
เออ
ครับแล้วไง
ใครติดติดติดต่อยังไงถึงว่าต้องไปซื้อไอ้วัวตัวเนี้ย
ก็พวกกันนะครับเขาบอกว่า
อ๋อ
วิ่งวิ่งนอกเวลามันแข่งแข่งดี
อืม
ผมก็เลยซื้อเขา
อ๋อตอนนั้นก็แสนหนึ่งก็ปีสามศูนย์นี่ก็เอาการถ้าปัจจุบันนะก็เยอะอยู่เหมือนกันนะครับ
ครับ แล้วมาเล่น
อืม
เล่นเรื่อยมาเรื่อยมา ตอนนั้นพอว่า คนชื่อสังเวียนหรือชื่อแต่เนี่ยเขาเลิกผมก็เล่นอยู่กับพวกเด็กๆในในนะใน
ครับครับ ครับ ครับครับอืม
บ้านใหม่มั่งหนองเสือมั่ง
ครับ ครับครับ
ก็เล่นกันมาเรื่อยเรื่อยเรื่อย
ครับ ตั้งแต่ตั้งแต่ตอนโน้นมาก็มีวัวตัวตัวแรกคือ ตัวที่ราคาแพงที่สุดตัวนั้นก็คืออยู่อยู่กับท่านได้นานไหม
ไม่นานอยู่ปีเดียว
ปีเดียวแล้วท่านก็ปล่อยไปเลย
ครับ
อ๋อแล้วที่ตอนที่ขายไปเนี่ยเพราะว่าเราไม่ชอบแล้ว
ครับเพราะมันเริ่ม
เอ่อคือ อายุเขาเยอะใช่ไหม
ติด อายุเยอะแล้วก็อ้วนด้วย
อ๋อ อ้วนด้วย
ครับเลี้ยงไม่ได้ผอม
อ๋อก็คือขุนที่จะเอามาทำวัวลานเนี่ยมันมันจะไม่ค่อยดีแล้ว
ครับผมก็เลยขายขายต่อไปให้เขาไปเล่นต่อแต่ขาย ไปห้าหมื่นเองครึ่งหนึ่งครับ
อ๋อเขาก็เอาไปเล่นต่อเหมือนกัน
ครับ
อ๋อ อืมตอนตอนนั้นมีกี่ตัวตอนนั้นที่ท่านมีตอนนั้น
ที่บ้านผมเลี้ยงตั้งแต่ ห้าตัวจนยี่สิบเมื่อตอนโควิด มาที่แรกเนี่ยผมเลี้ยงอยู่ยี่สิบสองตัววัว
เหรอ
ครับ พอตอนนี้ก็เลยแจกจ่ายให้หลานๆไปมั่งอะไรมั่งลูกทีมที่ว่าเล่นกันด้วยกันไปเลี้ยง
อืม อืม ตอนนั้นที่ที่ท่านเล่นเนี่ย เล่นตอนแรกอะอายุเท่าไหร่ที่เล่นตอนนั้น
ผมเล่นตอนนั้นอายุ เดี๋ยว ผมเล่นตอนนั้นอายุยี่สิบยี่สิบสามครับทีแรก
ยี่สิบสามอ๋อแล้วตอนยี่สิบสามมีวัวของตัวเองยัง
ครับมีแล้วครับ
ก็คือตัวที่เราซื้อมาจากปากท่อ
ไม่ไม่ใช่ไม่ใช่
อันนี้ซื้อหลังอีกใช่ไหม
ครับ
อ๋อ
ไอตัวที่ว่าทีแรกเลยชื่อสี่แพร
มีแพรอืมซื้อ
ตัวนี้เก่งนะครับ
จะซื้อมาจากไหน
ผมซื้อมาจากเขาย้อย
เขาย้อยอืม
ตัวแรกของผมเลย
อ๋อสีแพร
ซื้อมือสี่มือสี่หกร้อยครับ
วัวนอก
ครับ
อืมอืม สี่แล้วจากนั้นก็แล้วยี่สิบสามยี่สิบสี่ก็เล่นมาเรื่อยแล้วตอนนั้นมีมีวัวช่วงที่เราตอนอายุยี่สิบถึงสามสิบอะไรประมาณเนี้ยเรามีวัววัวลานกี่ตัววันนั้น
ตัวนิดเดียว
ช่วงนั้น
ก็มีอยู่สิบกว่าตัว
สิบกว่าตัวเป็นวัวนอก
ครับ ครับวัวนอกสามตัว มันก็หมุนเวียนนะครับ
เป็นวัวรองเป็นวัวนอกเป็นวัวคาน
ครับ ครับ
อ๋อหมุนเวียนกันไป
หมุนเวียนกันไปวัวนอกจะประจำอยู่ประจำพวงอยู่ประมาณสามตัว
อ๋อ อืมอืมอืมแล้วแล้วแล้วทีมทีมงานของท่านตอนนั้นมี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 คนครับ ที่ว่าอยู่อยู่ในทีมเดียวกันนะ
ก็ โดยมากวัวอยู่อยู่กับผมทั้งหมด
อ๋อ
แต่ว่าผมไปเอาหลานๆมาจับวัว
อ๋อ
วัวของผมหมดแล้วก็ ยานพาหนะก็ของผม
อ๋อคือเรามีทีมเดียวของเราเนี่ยแหละมี
ครับครับ
เราเป็นนายพงเองด้วยตรงนั้นนะนะ
ครับ
อ๋อก็คือเราเป็นนายพัวแล้วก็มีลูกหลานมาเป็นมาช่วยงานอ่าจับวงจับวัวอะไรพวกเนี้ย
ครับครับช่วยจับวัวครับ
อ๋อ เราช่วงนั้นมีมีวัวต่างๆครับช่วงที่ท่านเลย
ก็มีสี่แพรตัวที่ดังตัวแรกเลย
มีแต่ อืมหลังจากนั้นนะครับ
หลังจากตัวสี่แพรมาก็ แล้วก็มีข่าวพองมีสิ่งนุ่มมีอะไรเนี่ย
อืม แล้ววัวดังๆของท่าน ที่ มันอยู่กับท่านหรือว่าอยู่อยู่กับท่านจนเกษียณหรือว่าท่านปล่อยไปก่อน
ครับ อยู่กับผมก็เหมือนกับว่าอยู่ผมอยู่ประมาณสองปีสามปีก็เปลี่ยนมือกันไปเรื่อยๆครับเพราะตอนนั้นมันเล่นวัวใหญ่ฮะ
อ๋อก็คือขายออกไป อ๋อท่านก็เขานิยมวัวใหญ่ใช่ไหม
ครับวัวใหญ่
อืม
วัวใหญ่
วัวเล็กก็ยังไม่ได้
ครับ
ยังไม่นิยมกัน
วัวเล็กเพิ่งมาเริ่มได้ สามปีนี้
เหรอ
ครับสามปีที่ว่า เล่นกันจัดนะครับ
อืม
เล่นกันนะสามสี่ปีนี้แหละ
อืมอืม
ช่วงเนี้ย
อืมอืมหลังจากนั้นก็
ตอนนั้นเล่นวัวใหญ่ทั้งหมดเลย
วัวใหญ่ทั้งหมดเลยอืม
ครับ มาเล่นจน รู้สึกว่าปี หกศูนย์นะมั้ง
เหรอ
วัวใหญ่อะ
ถึงมาถึงปีหกศูนย์
ห้าเก้าห้าเก้าหกศูนย์ครับ
ห้าเก้าหกศูนย์ก็เริ่มก็เริ่มซาซาแล้ว
มีมีมีสาสาวัวใหญ่แล้วมาวัวกลางกลางวัวเล็กๆครับเริ่มมาแล้ว
วัวกลางเด็กเล็กก็เริ่มเริ่มมาแล้ว อืมแล้วตอนนั้นพอเริ่มวัว วัวใหญ่ก็เริ่มอ่าไม่นิยมแล้วท่านก็ขายออกไปปล่อยออกไป
ครับ
อ๋อ ปล่อยส่วนใหญ่พวกนั้นก็ปล่อยไปทำอะไรที่เขาซื้อไปไปเล่นเหมือนกัน
ก็ เขาก็ซื้อ
เขาเอาไปเทียบ
ถ้าตัวไหนยังสี่ปีดีๆเขาก็เอาไปเล่นนะ
เล่นต่อ
เล่นต่อ
อืม
ก็เหมือนกับว่าผัดมือกันไป
ผัดมือไปเรื่อยอ่ะอ่า
ครับครับ แล้วผมก็ไปเอาวัวเล็กๆมาเข้าแทน
แล้ว ชุดวัวเล็กของท่านนี่มีมีกี่ตัวจน เริ่มชุดแรกเลย
ชุดแรกเลยผมมีอยู่สิบสิบสามตัว
เป็นเป็นวัวที่ไหนทางอีสาน
ผมไปซื้อแถวเพชรบ้างซื้อวัวรุ่นมาสามตัวสามหมื่นกว่าบาทแล้วก็มี มีราคาแสนแสนแสนห้าอยู่ตัวตอนนี้ยังอยู่
เลิก
ครับ
แสนห้าชื่อชื่ออะไรแสนห้า
ชื่อฝัน
ไอ้ขวัญ
ฝันใจครับ
ขวัญใจขวัญใจนะ
ครับ ครับ
ซื้อจาก
หนองโพเมืองกาญนะ
หนองโพเมืองการอ๋อ
ครับ หนองโพเมืองกาญ
หนองโพเมืองการ แล้วก็เราเราก็ดีเลยนะ
ก็ผมซื้อเป็นวัวเล็กๆลูกแอร์มามามาก็เล่นดีมาตลอดนะครับเย็นเหลือทุกวันนี้ตอนนี้เป็นวัวลูกกลางไม่ใหญ่
อ๋อ ซื้อตั้งแต่ลูกแอร์มาเลย
ครับ
อ๋อ
ตัวเล็ก นิดเดียว
อื
ซื้อมาก็ผูกนอกทำรองมันก็ดีตลอด
ม เออ
แล้วผูกแพ้บ้างชนะบ้างนะครับ
เออแต่แต่ส่วนใหญ่ก็จะจะ
ชนะ
ชนะมากกว่าแพ้ อืมแล้วเขาเขาอยู่ท่านกี่ปี ตั้งแต่เริ่มลูกแอร์มาถึงตอนนี้
สามปีเนี่ย
สามปีแล้ว
ครับ
อืม
ครับ
ลูกแอร์ก็ประมาณขวบของขวบ
สองควบขึ้น
อืมก็ประมาณตอนนี้ประมาณสี่เนาะประมาณสี่สี่ขวบอืม
ครับ สี่ถึงห้า
สี่ถึงห้าขวบ
ครับ
อืมกำลังรุ่นเลยเนาะ
ครับ
ก็ถ้าถ้าเอาไป ลงสนามก็เป็นวัวรุ่นกลาง
ครับรุ่นกลางตอนนี้
รุ่นกลางอืม
แล้วก็มีคู่มันก็คือนกขมิ้น
นกขมิ้น
นี่นี่ก็ ตีตีก็พอจะได้วัวหนุ่ม
นกขมิ้นนี่มามาจากไหน เราเขาอะเรา
เรามาจากท่าแรงอะ
อ๋อเพชรบุรีก็แล้วอืม
ครับท่าแรง ท่าแรง
แล้วตอนตอนนั้นได้ได้มาพร้อมกันเลยใช่ไหม หรือว่า
ครับ
ได้ไล่กัน
ครับไล่ๆกันครับ
ได้ไล่กันกับตัวตัวนี่เลย
ครับ
อ๋อซื้อมาแพงมาจาก
สามหมื่นห้านะ
อ๋อก็ก็ไม่ไม่ย่อมเยาเนาะ
ไม่แพงครับแต่ว่าสีตีนดีใช้ได้
แล้วตอนตอนอยู่กับเขาเนี่ยเขาวิ่งยังตอนอยู่กับเจ้าของเก่า
เขายังวิ่งเหมือนกับว่าซ้อมอยู่
อ๋อเป็นวัวซ้อมอยู่อืม
ครับวัวซ้อมอยู่ผมเห็นมัน
ไปเห็นในสนาม
ครับเห็นสนามซ้อมมันลักษณะดีแล้วก็สี่ตีพอจะได้หน้าฝึกผมก็เลยซื้อมา
อืม อืมก็เลย ก็เลยซื้อมาฝึกเอาดีกว่า
ครับ ตัวไม่แพง
อ๋อ อืม แล้วตัวตัวนี้ ลงไอ้ไอ้ไอ้นกขมิ้นเนี่ยลงสนามจริงตอนอยู่ท่านกี่สนาม
โอ้ยพอๆกับไอ้ฝันใจเนี่ยครับ
พอหวั่นใจเลย
ครับมันผัดกันผูกนอกผัดทำรองแล้วก็ทำสามทำสี่ครับ
อืม อ๋อสองตัวนี่ผลัดกัน
ครับผัดกันเลย
อืมแล้วเราเคยชนะวัวตัวไหนที่ว่าที่ว่ามันดังๆบ้างที่ที่ตอนที่ อย่างอย่างขวัญใจเอาเอาขวัญใจก่อนที่เคยชนะ
มันก็ดัง ฝันใจ ไปเพชรผมก็ผูกชนะหลายตัวเหมือนกัน
เรืออืมเจ้าเจ้าไหน ไม่
มันมันหลายเจ้า
อ๋อหลายเจ้าก็คือ
หลายเจ้า
จะจะชนะเยอะอยู่นั่นแหละอืมนกขมิ้นเหมือนกัน
ครับครับครับ แล้วก็มีดมันหัวมันเหนียวอะผูกนอกราชาร้อยรอบอะ ผูกแล้วต้องติดไปร้อยรอบ
โอ้
<laughs> ร้อยรอบ
แล้วเคยเคยชนะเจ้าไหนที่
มีชนะที่
ที่ว่าเราเออจำจำได้ว่าเออตัวนี้มัน
ที่ละลองอะ ที่งานวัดละลองอะ
ครับครับ
ร้อยกว่ารอบชนะ
อืม
ชนะวันนั้นชนะวัวที่ เป็นวัวเพชรนะครับที่ว่า
วัวเพชรอะเนาะชนะวัวเพชรอะพูดง่ายๆเนาะ
ครับครับ
อืมก็
ตอนนั้นก็ประจวบเจอเพชรอย่างเดียว <laughs> ครับ
เออเออใช่ส่วนใหญ่ก็เรือวัวใต้เรียกวัวใต้วัวเพชรคือวัวใต้
เพชรเจอครับครับ ครับ
อืม โอเคโอเคก็มี ขวัญใจแล้วก็มีนกขมิ้น
ครับ
อย่างนกขมิ้นแล้วก็มีตัวไหนอีก
ก็ม
อืมี
ลูกเบนซ์ก็หัวแบบว่าผูก ผูกคานมั่งผูกนอกมั่งแพ้ชนะก็
อืม ก็พอพอก็พอพอไปได้
ครับ
อ๋อที่เด่นๆก็มีสองตัวอยู่ตอนนี้
ครับวัวนอกนะฮะ
อืม วัวนอกวัวนอกเนาะ
แต่ถ้าวัวคานวัวรองอะวัวรองอยู่
เออเออแล้วแล้ววัวรองเป็นไงบ้าง
ถ้าวัวรองอยู่นู่นครับอยู่บ้านหลาง
มีกี่ตัวตอนนี้ที่ว่าดังๆที่ว่าพอ พอจะ
ที่ว่าไปทำรองให้ วัวไล่ไม้พัฒนาทับอ่ะวันนั้นสองร้อยเท่าไหร่รอบ สองร้อยกี่รอบมาชนะมา ชนะไอ้นกไอ้นกกระบินของพวกไล่ไม้ครับ
อืม ครับครับอ๋อ
สองร้อยกับ สี่หรือห้ารอบอะไรครับจำไม่ได้มานานแล้วนะ
อืม มาแล้วก่อนก่อนก่อนโควิดใช่ไหม
ก็ก่อนโควิดนะ ครับก่อนโควิด
อืม อืมอืมอืม
ตอนนั้นก็เล่นอยู่ชุดนี้แหละ
อืม งั้นงั้นวัวชุดชุดนี้ก็น่าจะเล่นไปได้เรื่อยๆมาเปิดเปิดถ้าเปิดถ้าเปิดแข่งขันก็ยังยังพอวิ่งได้อยู่เนาะ
ครับ วิ่งได้ครับ
เนื่องว่ามันยังสี่ห้าขวบเองเนาะ
ครับ
อ๋อ แล้วแล้วเออจริงจริงๆแล้วไอ้ ประวัติพวกเล่นวัวลานของทางประจวบนี่มันมันเริ่มยังไง
เขา
เริ่มเริ่มเริ่มแรกๆมันมันเหมือนเพชรเหมือนเหมือนการเหมือน เนาะ
เหมือนเหมือนเหมือนกันครับ
เหมือนกัน
ครับ
ก็มาจากวัว วัวนวดข้าวเหมือนกันใช่ไหม
ใช่ครับเพราะว่าวัว
เลอ
วัวเมืองการเมื่อก่อนเนี่ยเขาใช้วัวตะพายครับ
เมื่อวัวตะพายเลย
แต่วัวเพชรกับวัวประจวบนี่เป็นวัวทอง
วัวคอ
ครับ ผมเล่นมาเมื่อก่อนนี้พ่อผม เขาเล่นอยู่เนี่ยเขาเล่นจากเนี่ยเราไปเล่นที่กุย ขับอะสมัยก่อนไม่มีรถอะ
ลากเกวียนเลย
ครับ แล้วก็ พอพ่อผมเสียผมก็นึกนึก นึกอยากจะเล่นมั่งก็เลยซื้อสีแพรมานี่แหละมาเริ่มเล่น
อ๋อ โอ้ผมก็เล่น เล่นวัวลานรุ่นท่านไม่ใช่ใช่ไหม รุ่นพ่อพ่อนี่เล่นมาแล้ว
ครับ พ่อผม
อ๋อ
แล้วก็พี่ชาย
พี่ชายก็เล่น
ครับพี่ชายผมยังอยู่อยู่ที่ประจวบอะ
อืมผมก็ยังเล่นทุกวันนี้ยังเล่นอยู่ใช่ไหม
ครับเล่นอยู่กับผมเนี่ยครับ
อ๋อเล่นด้วยกันอืม
ครับ ทีนี้โควิดก็เลยกลับบ้าน
เลยกลับบ้านอ๋อ เออเนาะ ประวัติการเล่นโบราณของประจวบก็ ก็เหมือนกันนะเนาะ
ครับ
ในประจวบก็มีเล่นกี่อำเภอที่เล่นโบราณกัน
ก็มีครับแต่ว่าประจวบก็มีหัวหิน
อ่า
ปราณบุรี
ครับ
กุย
ครับ
สามยอด
ครับ
แล้วก็เมือง ทับสะแก
ทับสแกอ๋อถึงทับสแกใช่ไหม
ครับถึงทับสะแก
อืม
หกอำเภอครับ
หกอำเภอ
ครับ
อืมอืมอืม แล้วเรามี ในประจวบ สนามใหญ่ๆเนี่ยสนามไหนครับ
สนามใหญ่ที่ประจวบ
เออสนามที่ว่า ชอบชอบจัดอะไรเงี้ยในประจวบเนี่ย
มันมีทั่วไปครับ
อ๋อทั่วไปใช่ไหม
ไม่มีเจาะจงที่ว่าเป็นสนามกลางเป็นอะไรเลย
อ๋อไม่มีใช่ไหม
ครับพอมีงานวัดก็ไปวัด
อ๋อ
พอมีงานโรงเรียนงานหมู่บ้านก็ไปจะมีสถานที่จัดตลอด
ตอนนี้ตอนนี้ท่านมีวัวลานอยู่ที่นี่กี่ตัวตอนนี้ที่บ้านตอนนี้
ตอนนี้อยู่ที่ว่าใช้ได้เลยอยู่สี่ตัวครับ
ใช้ได้เลย สี่ตัวเป็นวัวนอกทั้งหมดเลย
ครับ
อืมแล้วก็เป็นเราที่ที่อยู่ที่บ้านใหม่
อยู่กับลานลานแล้วก็มีทั้งวัวนอกวัวคาน
มีประมาณกี่ตัวที่โน่น
ที่นู่นมันมีพอเปิดนะครับ
พอเปิดเลย
ครับสิบสี่สิบห้าตัว
อืมพอ
ที่วัวรุ่นเดียวกันนะฮะ
อ่าก็เปิดเปิดได้เปิดหนึ่งเลยนะอืม
ครับถ้าวัวรุ่นเดียวแต่ไอ้รุ่นเล็กๆที่ฝึกกันซ้อมกันอยู่เล่นกันอยู่
ครับ
รุ่นเล็กฝารุ่นเนี้ย
ครับครับ
อีกประมาณเปิดหนึ่ง
ก็ประมาณสองสามเปิดนะ
ครับ
สองเปิดได้นะ
ครับสองเปิดสบาย
สองเปิดสบายง่ายๆวัวรุ่นกลางกับวัวรุ่นเล็ก
ครับ ครับวัวรุ่นกลางกับวัวรุ่นเล็ก
อืม นะครับอ่านี่ก็คือ อ่าประวัติการเล่นวัวลานของท่านประธานเปี๊ยกนะครับ นะครับเดี๋ยวหลังจากนี้เดี๋ยวจะพาทุกท่าน อ่าให้ท่านเปี๊ยกพาไปชมวัวลานที่ที่อยู่ตรงนี้นะครับ มีประมาณสี่ห้าตัวเนาะ
ครับ
ที่เป็นวัวนอก
ครับวัวนอกสี่ตัว
วัวนอกสี่ตัว ก็จะมี เหลืองนกขมิ้น
ครับปัจจัย
อ่าขวัญใจ
รถเบนซ์
รถเบนซ์
แล้วก็เหลือง
เหลือง อ่าครับครับครับ